ด้วยนะคะ
ขวดคืนที่ร้านก็ได้ครับ ขวดคืนที่ร้านก็ได้ครับ
เอาขวดไปคืนที่ร้านก็ได้
ไปคืนที่ร้านก็ได้ครับ
แก้วได้ไหมคะ
โอ้ยจะมาเจียวเกิน
อีกะที
ขวดเอาไปคืนร้านขวดเอาไปคืนที่ร้านน้ำแข็งอยู่ร้านนะครับ
กะทีรีบขึ้นรถเร็วๆ
มันมืด
กอบกอบหิวข่าวกอบ ไปพัดปลาดุกเดี๋ยวนี้
น้ำแข็งอยู่ร้านครับเอาขวดไปคืนร้านเลยก็ได้เดินไป
มืดไหม ปั๊บนะ
เดินไปที่ร้านเลย
ไปไทยคุณ
เอาขวดไปคืนที่ร้านก็ได้เดินไปที่ร้านเลย
พี่อูกับพี่ต้นน่ะรถน้ำมันรถก่อน ขอบคุณบ้านฮักแจ็คกี้พี่ขอยาก
เอาไปคืนที่ร้าน
ตลกมารับเจ๊เกิน
น้ำแข็งอยู่ร้านเด้อน้ำแข็งอยู่ร้านโอ้อยู่ร้านครับเอาถือไปที่ร้านเลย
เอาบ่เกี่ยว
เก็บไว้ใส่ไว้ใส่ข้อไว้เออ สาวรัสเซียเนาะ
เอามาแม่
น้ำแข็งอยู่ร้านนะครับ น้ำแข็งอยู่ร้าน
อีโมงเตรียมตัวหล่นแต่มึงมาสู่กันเฮ้ยมึงเตรียมตัวหลุดเลย
ดีใจอยู่ดิเนาะ
ดีใจกันบอเออได้
น้ำแข็งอยู่ร้านครับเดินไปที่ร้านเลยเอาขวดคืนที่ร้านเลยก็ได้ครับ ไม่มีการเสีย
ปามกลับยังไงเนี่ย
ที่ร้านเลยครับ
กลับห้องไหม
น้ำแข็งอยู่ร้านเลย
ฮะ
เลี้ยงเบิดมือเลยมันเลี้ยงเบิดมือเลย เอาไปคืนที่ร้านเลยครับน้ำแข็งอยู่ร้านครับ แจ็คกี้ผีก็อยากแฟนเพจ
เอาเม็ดโฟมกระจกมาขอหน่อย
เดินเดินลูกข้างหลังรอ
นี่มันนั่งสาวอีก
เดิน
พ่อเดี๋ยวนะ
น้ำแข็งอยู่ร้านนะครับ
ด้วยนะปวดเหี่ยว
โอ้ย
ไม่แซงคิวเลย มันจะไม่อยู่หรอ อยู่ไหม
สองกับสองไปยังแจงแล้วก็น้องแจ็คกี้นะ บางเมียนทาคนน้ำกินข้าวบ้าน ผมเอาน้ำสไปซ์ก่อนไปน้ำโค้กแล้วฮะ ข้าวบ้านน้ำก้อนเนี่ย
พัด
บ้านฮักผู้ใดเนี่ย
ใครจะเอา
รัตนทิม
ใครจะ